ให้ดูสูตรล่างก่อนนะ เกินมา7 นาทีแล้ว อันนี้คือมันเป็นสูตรที่ผมคำนวณเมื่อวานนะครับให้ดูก่อน ผมจะให้ดูนะ อันนี้คือสูตรที่ผมคำนวณนะครับ สวัสดี856 คน อันนี้นะครับ อันนี้คือเลขออกวันอังคารกับรางวัลอย่างที่ผมบอกนะครับ035มา1ตัว เลขออก71นะครับ สถิติออกมาแล้วนะครับ เลขที่จะได้อันดับ1นะครับ งวดนี้ดูดีๆ เลขที่มาอันดับ1ได้อันดับที่1นะครับ ที่ได้แต้มเยอะสุดนะครับ จะเป็นเลข9มี14แต้มนะครับ ลองลงมานะครับ มีแต้มเท่ากันก็จะเป็นเลข0นะครับ มีเลข2มีเลข3เลข5แล้วก็เลข6นะครับ ส่วนเลขน้อยแต้มนะครับ ก็คือเลข1เพราะฉะนั้นงวดนี้1ดับแน่นอน1ดับแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้คือเลขออกเดือนพฤษภานะครับ ก็จะมีตามนี้เลขออกบ่อยสุดจะเป็นเลข1กับเลข8ส่วนอันนี้คือเลขหลัก10ล่างนะครับ ถ้าออกเลข7เลขต่อไปที่จะมานะครับ จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีตามนี้เลยถ้า เลขที่ออกมามี10ล่างนะครับ ก็จะมีตามนี้เลย ก็จะมีเลข9เลข8เลข7เลข5เลข1นะครับ แล้วก็มีเลข1เลข8นี่คือเลขนะครับ นี่ เนี่ย แต่เน้นไปที่ 3x ผมไม่รู้ว่ามันจะออก 3x 3 อะไร 30 ถึง3 3 30 ถึง 39 เนี่ย ส่วนตัวที่2นะที่ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะมา น่าจะเป็นตัวนี้ครับ 5x x5 เน้นเหมือนเดิมก็คือเน้นตัวนี้ เน้นไปเลย 3x 5x เนี่ยจะมาได้ก็มี 50 ถึง 59 แต่ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน ผมคัดให้นะ อันนี้คือผมคัดมาให้ แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยผมลังเลมากเลยนะ มี0มี9แล้วก็มี2ออกวันอังคารด้วย จริง ออกวันอังคาร แต่2ตัวนี้คือเด่นมากๆเลย แต่9เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมาล่างหรอกมั้ง4 7ลังเลมากเลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ชอบตัวไหนวะ โอกาสที่จะมาล่างอีกตัวหนึ่งก็คือเลข8นี่8นะแต่ไม่รู้จะออก8อะไรอ่ะ80 1 81หรืออาจจะมาหรือว่าจะมา x8 อันนี้ไม่รู้นะครับคัดมาให้แล้ว ชอบตามไม่ชอบผ่านเอาไปดูไว้ได้ไปดูเป็นพิจารณาได้ ทีนี้ <coughs> พอมันได้ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ คือ เราก็ลองไปพิจารณาดูไปตัดดับดูว่าถ้ามันมา3มันจะมาจริงไหมมันจะออกแต่ผมให้เน้นข้างบนให้เน้นข้างหน้านะก็คือนี่คือหลัก10เน้นตามนี้เลยก็คือ3จะมา3อะไรจะมา5อะไรจะมา8อะไร สวัสดีครับอ่ะทีนี้จะปล่อยเลขแล้วนะจะได้ไปนอนกันครับ ใครอยากได้เลขฟังดีๆอุ้ยสภาพไม่ได้เลยหน้าสดแบบขอบตาค้ำมากแป๊บนึงนะขอใส่เอฟเฟกต์หน่อย นอนดึกครับ อ่ะฟังดีๆใครอยากได้ผมจะปล่อยเลขให้แล้วสวัสดี 1,200 คนดูฟังดีๆนะลิงก์ข้างล่างเป็นลิงก์ไม่ได้ลิงก์ซื้อหวยไม่ได้ลิงก์อะไรทั้งสิ้นเป็นลิงก์เกี่ยวกับของผมนะครับก็คือเป็นลิงก์ LINE แอดของผมเองอยากรู้ความเคลื่อนไหวใครอยากติดตามใครอยากเข้ากลุ่มอยากรู้ว่า broadcast อะไรกดไว้กดเพิ่มเพื่อนไว้นะครับไม่ปลอมนะครับและไม่ต้องมาด่านะครับใครชอบกดเข้าไปใครไม่ชอบไม่ต้องไปด่านะครับเพราะบอกแล้วว่า อันนี้คือเป็นลิงก์บอกแล้วนะครับว่าไม่ต้องสนใจข้อความอัตโนมัติ พร้อม ใครพร้อมจะเอาเลขที่ผมจะปล่อยให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กับเลขเม็ดเดียว พิมพ์คำว่า งวดนี้รวยมา พิมพ์คำว่างวดนี้รวยแล้วกดหัวใจมาครับ กดหัวใจมารัวๆเลย ผมง่วงนอนแล้วผมจะปล่อยแล้ว แล้วผมจะปล่อยดาวโจรด้วย ดาวโจรงวดที่แล้ว ให้ก็แตก3ตัวนะ พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาแม่พิมพ์มาเลย ใครชอบตามนะใครไม่ชอบผ่านเลย นั่นไงเลขเข้าด้วย3ลัดลงไม่ทัน เต็มเต็มเลย39แอดมินไม่อยู่ อันนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าชอบไปซื้อแต่ถ้าไม่ชอบผ่าน ส่วนถ้าเป็นชุดเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูวันที่ก่อนนะงวดนี้เลขออกวันที่7ไม่ใช่ ที่2วันที่ วันไหนดี วัน29แล้วกันเนาะ29ครับ29ไม่29ก็30เดี๋ยวผมจะมาลงชุดเต็มให้ แต่วันนี้เอาไป2ตัวก่อน ใครชอบซื้อนะใครไม่ชอบผ่านนะครับสำหรับเลขนี้เอาไปตัดเล่นเอา ผมจะปล่อยแล้วนะครับ ครึ่งแล้วตอนนี้เหมือนลูกครึ่งเวียดนามแล้ว <laughs> พูดไม่ค่อยชัดเลยตอนนี้ <laughs> จริงมันเป็นเพิ่งรู้นะว่าการที่เราแบบ มีคนเป็นเพื่อนต่างชาติอะไรแบบเนี้ยเราเวลาเราอยู่กับต่างชาติเยอะอะ เราก็จะพูดแบบไม่ค่อยชัด จริงๆ <laughs> ไปไหนมาไหนนะเดี๋ยวนี้คนบอกเฮ้ยเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าอ่ะเราเป็นลูกครึ่งบอกไม่ใช่ผมคนไทย <laughs> แต่หน้าเหมือนอยู่นะตอนไปบานาฮิลไปเที่ยวดานังอะไรแบบเนี้ยคนก็ให้ไปถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยหน้าคืออยู่ เอา ปล่อย งวดนี้นะครับใครชอบซื้อได้เลยนะครับแบ่งปันให้ด้วยใจผิดถูกขออภัยนะครับงวดนี้ลอตเตอรี่ไปหาซื้อเลข35แล้วก็83นะครับ พี่ก็ไม่ต้องสืบหรอกพี่ดูแค่นี้พี่ก็ต้องรู้แล้วว่างวดนี้ผมจะฟันรัฐบาลผมจะฟันตัวไหน พี่ไม่ต้องสืบพี่ก็ไม่แม่ก็ไม่ต้องถามหรอกนะว่าผมจะฟันตัวไหนเพราะผมให้ทนทู่ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็รอผมฟันละกันแต่ถ้างวดนี้ใครชอบก็ซื้อเลย ก็35กับ83นะครับ3ตัวผมให้835นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกดาวโจรให้ จริงมันเป็นของมันเองนะไม่ใช่ว่าเรามากระแดะอะไรแบบนี้เราอยู่กับเพื่อนเวียดนามเยอะไงเราอยู่กับเพื่อนชาวต่างชาติไงเราก็เลยแบบสำเนียงเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ แคปครับชอบตรงใจใครซื้อเลยส่วนนี้เป็นดาวโจร หาก่อนแม่ไปจัดเลยนะครับนี่ไปจัดเลยนะครับถ้าชอบแม่ซื้อเลย วันนี้ขอบคุณ 1,300 คนดูนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับถึงแม้ว่าสำเนียงไม่ชัดนะแต่เราก็ รักแม่ๆทุกคน <laughs> เป็นเองนะครับคือแบบแก้ไม่หายแล้ว <laughs> ตอนนี้ พูดแบบบางทีไปพูด พูดก็แบบมันไม่ชัดแล้วนะ โอเคนะก็ขอให้เฮงรวยๆปังๆขอให้มีโชคขอให้มีลาภผิดถูกขออภัยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบารมีปู่นิลการนะครับบารมีจากองค์ปู่ลือนะครับและบารมีจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ และก็พญานาคทุกเหล่าตระกูลนะครับขอให้คนที่เข้ามาดูได้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆปังๆหวยเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนถ้าชอบซื้อนะไม่ชอบปล่อยผ่านขอทุกท่านโชคดีสวัสดีนะครับสวัสดีไลฟ์นี้ไม่ลบคลิปนะครับเพราะฉะนั้นใครจะดูย้อนหลังดูได้เลยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแม่ๆสวัสดีครับ คือผมผอมมากเลยตอนเนี้ย เจอผมก็ทักทายได้นะครับตอนนี้ผมก็ ถ้าเจอผมก็ทักทายได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นกันเองแต่ว่า ผมไม่ได้หยิ่งอะไรอยู่แล้วถ้ากล้าทักก็เข้ามาทักนะครับ <laughs> โอเคแม่สวัสดีนะครับงวดนี้ขอให้มันแตก3ตัวนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีแม่ๆพักผ่อนนอนกัน รักทุกคนนะครับ